อ่ะฟรีนค่ะวันนี้มาร่วมเฉลิมฉลองกับ
จ้ะ
SiamParagon ค่ะ
ค่ะ Luxury มากๆ ก็ SiamParagon ค่ะ The Best Luxury Destination ค่ะ อยากเชิญชวนเลยทุกคนวันนี้มี Cartier Magical Night ด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาแชร์ความสุข แชร์ความสนุกไปด้วยกันค่ะ ก็งานจะจัดถึงวันที่ เจ็ด มกราคมปีหน้าเลย ก็ยาวนานมากๆ ถ้าแบบว่าใครไม่รู้จะไปไหนก็เรียนเชิญที่ SiamParagon ค่ะ
วันนี้เขาก็จะมีพาเหรดใช่ไหมคะ
ใช่ มีพาเลทเมื่อกี้น้องเฟรมคุยกับซานตาคลอสด้วยซานตาคลอสมีจริงค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
อ่า
มาเจอได้ที่นี่
ใช่
เวลาเวลาที่เรามา SiamParagon แล้วพอมาเจอกับบรรยากาศแสงสีเสียงแบบนี้มันเป็นยังไงบ้างอะช่วงปลายปี
คือมันเป็นใจกลางเมืองแล้วมันก็ luxury จริงๆ เราก็ตื่นเต้นในทุกๆแบบว่าการเดินทางของเรา ไม่ว่าจะแบบว่าช็อปไหนชั้นไหนก็ SiamParagon มีครบเลยค่ะ
แล้วความการเดินทางมันก็สะดวกสบายไหมคะ
ใช่สะดวกสบายค่ะ มี บี ที เอส มีที่จอดรถเลิศ
เออเออแสดงว่าปลายปีนี้นี่คือที่ที่หนึ่งที่ฟรีนจะต้องมาไม่พลาด
จริงๆมาได้ทั้งปี
เออ
<laughs> ใช่ทุกปีก็อยู่ที่ SiamParagon ก็เป็นเป็นเป็นอีกห้างหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้านึกอะไรไม่ออกก็ SiamParagon
อ่าฮะฝากเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ฝาก SiamParagon ด้วยนะคะทุกคนปีนี้พิเศษมากๆ เพราะว่ามี Cartier Magical Night ค่ะก็ก็อยากให้ทุกคนมาแชร์ความสุขแชร์ความสนุกมาแชร์ภาพกันน่ารักน่ารักค่ะ ที่ SiamParagon นะคะ
ปีใหม่ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วางแผนยังไงบ้าง
ปีนี้ทำงานค่ะ
อ่า
ฉ่ำเลย
อ่าฮะ
ทำงานข้ามปีเลยไหมคะ
ข้ามปีเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอตาราง
มี
on ก่อน
มีมีแผนเที่ยวบ้างไหมแบบเบรกเบรกวางแก๊ปไว้ว่าเออจะเบรกงานแล้ว
ว้าว จริงๆ staycation ของหนูคือการแบบ สมมติเราไปต่างประเทศก็คือเหมือนเราแพ็คกระเป๋าเพื่อไปทำงาน แต่ก็นั่นก็คือก็คือพักผ่อนของหนูแล้วแหละค่ะใช่
เออเออ
ได้เหรอ
มัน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 ได้ชิมรสชาติความเป็นแบบวันหยุดปีใหม่อะไรแบบนี้กับเขาบ้างไหมอ่ะเออ
ได้เป็นนักท่องเที่ยวไหม
คิดว่ายังไม่ได้ชิมเลย <laughs> อยากจริงๆอยากจะลอง
<laughs>
test ดูเหมือนกันค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ยินดีทำงานก่อน
นานแค่ไหนแล้วคะที่ไม่ได้เที่ยวปีใหม่วันหยุดอะไรแบบเนี้ย
โอ้น่าจะน่าจะน่าจะปีปีนี้น่าจะหนักหนักหนักงานเยอะสุดเลยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วยังได้ไปไปเที่ยวกับคุณแม่บ้าง
ค่ะ
ใช่
อย่างอย่างอย่างปีนี้ให้รีวิวตัวเองว่าเป็นยังไงบ้างกับเรื่องงาน
อ่าปีนี้ก็ทำงานสับๆเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเติบโตขึ้นได้ได้เขาเรียกว่าอะไรได้เรียนรู้แล้วก็ได้เติบโตขึ้นทุกๆวัน เพราะว่าในทุกๆงานที่เกิดขึ้นของฟรีนคือ มันมอประสบการณ์แล้วก็บางอย่างเราก็ไม่เคยทำพอได้มีโอกาสได้ลองทำก็เป็นอีกประสบการณ์ที่ถ้าถ้าถ้าสมมติไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็คงไม่ได้รับอย่างนี้
มันมีสิ่งที่ยากจนเราคิดว่าแบบจะผ่านไปไม่ได้แต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ไหมอะฟรี
ฟรีนว่าเรื่องสุขภาพคือที่สุดแล้วสำหรับฟรีนคืออย่างอื่นยังรู้สึกว่าเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้ แต่ว่าสุขภาพแบบมันเป็นสิ่งที่ เรา hold on ยากมันมันมันถ้าสมมติป่วยหรือว่าเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีใจอ่ะ มันไม่มีแรงทำแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็ฟรีนก็พยายามรักษาเขาให้ดีที่สุดจริง
บอกกับตัวเองยังไงบ้างพอมันแบบว่าเหนื่อยมากๆหรือว่ายมมาก
ๆ นอน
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 ไม่ต้องไม่ต้องบอกอะไรหรอก
ใช่บอกว่าแบบว่า
เออ
นอนแล้วก็ take a rest แบบ sleep nap ทุกอย่างมันมันจะมันจะดีขึ้น
ๆอืม
จริง ๆค่ะใช่
อย่างพอปีนี้เราได้ทำหลายอย่างทั้งหนังทั้งซีรีส์ก็มาปีหน้าเรามีแผนยังไงบ้าง
ครับ ปีหน้าเหรอ หนูก็ก็คงก็คงทำทุกอย่างเหมือนเดิม เท่าเท่าเท่าที่เราทำไหว แล้วก็จริงๆอยากโอบกอดทุกโอกาสที่เข้ามาเสมอค่ะ ไม่อยากแบบว่า ถ้าสมมติว่าในอนาคตโตมาแล้วกลับมามองแล้วแบบเอ้ยทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ ไม่อยากรู้สึกอย่างนั้นเลย
แล้วสุขภาพล่ะมันจะมันจะ
อืม
control ได้ไหมอะเออ
ไหวไหมหรือว่ามันต้องฟื้นฟูยังไงเพราะเราไม่ได้พัก
ตอนตอนนี้ไหวอยู่ แต่ว่าพอถ้าสมมติว่า
ไหวอยู่ด้วย
<laughs> สมมติว่ามันมันมันมีวันหนึ่งที่แบบไม่ไหวแล้ว
ไหว
หนูหายไปอย่างนี้เหรอ
จริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ admit เลยค่ะ
โอ้เหรอ
ถ้าวันหนึ่งหนูหายไปก็คือเจอกันที่โรงพยาบาลเหรอ
หนูป่วยใช่
เออ
อ๋อแจ้งให้ทราบเลย
แจ้งให้ทราบเลยอะไรเงี้ยใช่แต่ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าหลังจากที่ผ่าตัดไซนัสมารู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นค่ะ
เออ
ก็ manage ได้ดีขึ้น เพราะว่าหายใจสะดวกขึ้น
มันยังมีผลข้างเคียงไหมหรือว่ามันโอเคเลยภูมิแพ้ไม่ค่อยเป็นแล้ว
มีมีค่ะมีค่ะพี่สาวคือมันเป็น feel ประมาณว่า มันก็ยังมีช่วงที่สมมุติว่าเราไปในสถานที่ที่อากาศเปลี่ยนแปลง
อากาศ
หรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้างที่แบบเจ็บคอเล็ก ๆ หรือว่าหายใจติดขัด แต่ก็ มันดีขึ้นมากๆจากตอนที่ไม่ได้ผ่าตัดจริง ๆอ่ะเพราะว่าตอนที่ไม่ได้ผ่าตัดคือหนูรู้สึกว่าแบบหนูไม่อยากใช้ชีวิตเลยหายใจไม่ออกใช่ค่ะ
ก็คือไม่อยากหายใจเหรอหมายถึงว่า
แต่แต่ว่าพอผ่าตัดแล้วก็ดีขึ้นโล่งขึ้นเยอะเลย
อืมหมอเขาบอกว่ามันจะกลับมาสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีทาง คือมันคือการทำให้รู้สึกดีขึ้นเฉยๆ แต่ว่ามันจะกลับมาเป็นอีกได้ไหมก็เป็นได้ค่ะก็ต้อง maintain
อ่ะแล้วในตัว ในตัวฟรีนต้องดูแลตัวเองไงเพื่อให้มันรู้สึกว่าโฟตลอดเว่ลา
อาตอนนี้ก็นอนกินวิตามินค่ะ แล้วก็ล้างจมูกประมาณนี้ที่ทำเป็นประจำ
ซึ่งเราน่าจะซีเรียสมากเหมือนกันกับการที่แบบสิ่งนี้มันจะกระทบกับงานไหม
Yes ใช่ค่ะ ก็ต้อง maintain จริงๆ ก็พยายาม รักษาตัวเองให้ดีที่สุด
แสดงเราก็หงุดหงิดตัวเองพอมันฟุดฟุดฟัดฟัดอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็เป็นเป็นอะไรที่เราเลี่ยงไม่ได้ เราไม่สามารถแบบไปบอกเขาว่าแบบเอ้ยอย่าเป็นสีอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเราก็ใช้ใช้งานเขาเยอะจริง ๆ ก็ต้องทำความเข้าใจ
จริงๆมันมีงานที่
มันมีผลเวลาเราถ่ายซีรีส์ไหมคะ
ตอนแรกตอนแรกที่ไม่ได้ผ่าผ่าตัดมีค่ะ แต่ว่าพอหลังจากผ่าตัดก็มีน้อยลง แต่ว่าก็ ต้อง manage จริง ๆ ให้แบบว่าใช้เสียงหรือว่ารักษา จมูกของเราดี
อืมอย่างนี้ถ้าผ่าตัดแต่ที่แรกก็ดีแล้วใช่ไหม
ๆ ใช่
จริงๆมันเคย
ใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงโปรเจกต์ปีหน้าหน่อยค่ะจะมีโปรเจกต์อะไรที่เราให้กับแฟนๆบ้าง
อ่าโปรเจกต์ปีหน้าตอนนี้ที่น้องฟรีนรู้ก็จะเป็นเอ่อซีรีส์เรื่องใหม่ปริศนาซากมรณะ แล้วก็ปีหน้าก็ยังมีไรเดอร์อยู่นะคะ ก็สามารถรับชมได้ทุกโรงภาพยนตร์เหมือนกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวใกล้วันเกิดเบกกี้เขาแล้วห้าธันวาเตรียมอะไรดีคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้จริงๆจริง
พารากอนเลย
ๆ ก็เป็น
พารากอนเลยหลายช็อปเลย
พารากอน
<laughs> เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่คิดหนักอยู่เหมือนกัน เพราะว่าฟรีนก็รู้สึกว่าน้องมีทุกอย่างแล้ว ก็อาจจะเป็นอะไรที่
เครียด
ก็ยังก็เครียดก็ยังคิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรตอนที่น้องตอนที่น้องจะซื้อให้ฟรีนน้องก็เครียดเหมือนกัน
เครียด อ่าอ่า
อ่า
เราก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกับน้อง เพราะว่า ก็น้องมีทุกอย่างแล้ว จริง ๆ ก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรให้ดีแต่อาจจะทำอะไรให้สักอย่างหนึ่ง
หรือจะถามเขาดีเลยว่าอยากได้อะไรไม่ต้องเซอร์ไพรส์กันไปแบบนี้
จริงๆจริงๆรู้ว่าน้องอยากได้อะไร แต่ว่า เดี๋ยวรอดูก่อนว่าขอขอไตร่ตรองดูนิดนึงว่าอยากซื้ออะไรให้ดี
อ่า อ่า ราคาแรงไหมคะ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาของฟรีนอะขึ้นอยู่กับว่าเออเราตั้งใจให้เขาได้ใช้ประโยชน์สิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า
อ่า คือแสดงว่าถ้าจับน้องนี่คือให้ได้ทุกอย่างถ้าน้องอยากได้อะไร
ใช่
อ่าสาย spoil นะคะเนี่ย
spoil spoil อยู่แล้วค่ะ
หรอ
แต่เราก็พร้อมเปย์ใช่ไหม
วันเกิดไงทั้งทีมันก็ต้อง special ใช่
<laughs> ถ้าเกิดเขามีการแบบ request มาแบบเกริ่นๆแบบเอออยากได้สิ่งนี้จะสามารถเลยไหมคะ
เขา request เขาพูดเขาพูดว่าแบบ เดี๋ยวก็วันเกิดหนูแล้วนะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ยใช่
พูดพูด
า
เขาก็พูดเขา
ลอยๆหรือว่าพูดเปรยๆเราจะ
เขาพูดลอย
อ่า
ตอนได้ยินนี่
ๆได้ยินเอาอยู่อยู่ด้วยกันได้ยินแหละ
อยู่ด้วยกันเหรอ
<laughs> ใช่อยู่ด้วยกันได้ยินค่ะ แต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าว่าฟรีนจะซื้ออะไรให้ขอคิดก่อน
อ่าโอเคขอบคุณค่ะเรียบร้อยเนาะ
มีอะไรไหมคะฝากฝากหนังได้ไหมคะแม่
อ่ะฝากเอาฝากหนังฝากหนัง
<laughs> ฝากฝากหนังด้วยนะคะ วันที่ สิบธันวาคมนี้ไรเดอร์ค่ะ ในโรงภาพยนตร์นะคะ ไปดูฟรีนแล้วก็พี่มีพี่โอ แล้วก็พี่โนพี่อาร์ตด้วยสนุกแน่นอนค่ะ เจอกันนะคะ
อ่ะแม่พ่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างหนังเรื่องนี้พูดไปก่อน
โอ้ย สนุกมากจริงๆ
อ่า
มันก็เป็นหนังผีที่มีความตลก แล้วก็จริง ๆ พี่ๆสามคนก็น่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบเรื่องลือเรื่องเรื่องเรื่องไหนบ้าง ก็อยากอยากฝากให้ทุกคนไปดูกันในโรงภาพยนตร์จริงๆ
แล้วเราโบบะมา
หนูเหรอ ถ้าข้างนอกนอกซีนทำได้ แต่ว่าใน
อ่า
ใน character
ซีน อืม character อาจจะทำไม่ได้ พูดน้อย น้องพายเขาพูดน้อย
อ่ะแล้วพอเขาขำกันเราเจ็บหน้ายังไงอะ
หลุดไหมหลุดไหม
หน้ามันไม่เก่งหน้ามันไม่มาหรอมันถึงว่าอืมอืม
มีมีบ้างค่ะ
อ่ากัด
จิกจิกตัวเองเหรอ
กัดลิ้นไหมกัดลิ้น
ตายห่า
ก็ก็มีบ้างแต่ว่าหนูก็ฮึบฮึบแบบว่าฮึบแบบ
ฮึบยังไง
เนี้ย
อ่า
อ่ะ
ใช่ แล้วก็ค่อยมาขำนอกซีนตอนเขา cut แล้ว
มันไม่เมื่อยหน้าเหรอถ้ามันอย่างฮึบ
ส่วนใหญ่ทำบ่อยทำทุกเรื่องเลย
อ๋อเพราะส่วนมากจะได้บทที่นิ่งๆ
ใช่
พอทุกคนรอบข้างเขาขำแล้วก็
ใช่ ส่วนใหญ่หนูต้องเป็นคนแบบ
เราต้องจิตแข็งแค่ไหน
ไม่แข่งกันน่าจะแบบว่าปึ๊บ
โอ้
ไม่ได้เลยเหรอ
จิตไม่แข็งเลย เป็นคนเส้นตื้นด้วยแม่
แล้วทำยังไงมันต้องจิกตัวเองหรือมันต้องแบบ
เออ
มันต้องฮึบมันต้องอยู่ในตัวละครให้ได้ใช่ค่ะ
อ่า
บอกตัวบอกตัวเองยังไงบ้างรอบข้างเขามีแต่เสียงขำแต่เราต้องมานั่งแบบ
แต่ก็ ก็ต้องต้องบอกตัวเองว่าต้องเป็นพายก่อนต้องเป็นต้องเป็นตัวละครก่อน
ตีหน้าเศร้าแบบ
แล้วค่อยออกมาค่อยขับ
เห็นเห็นเขาขับ
น้องฟรีนแต่ว่าคนแซวว่าเรากลัวผีแต่ต้องเล่นผีด้วย
ก็กลัวจริง อันนี้ไม่เถียงไม่เถียงเลยแซวได้เลยเป็นเรื่องจริง เพราะว่า <laughs> กลัวผีจริง แต่ว่าในในกองมันบรรยากาศมันสนุกมากจริงค่ะ แล้วก็ ผีเราก็เหมือนเราสะกดจิตตัวเองว่าพี่ที่เขามาแต่งเอฟเฟกต์เนี่ยก็เป็นคนนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็แอบแอบ
มันใช้ได้มันใช้ได้ผลเหรอ
ได้ผลอยู่ค่ะ แต่ว่า
แล้วพอเล่นไปนานๆไม่เจอผีเหรอ เพราะในกองผีไงมันต้องมีแบบว่าเอออาทงอาถรรพ์หรือเปล่า
หนูไม่เจออะไรเลย แล้วก็ไม่อยากเจอด้วย
หรือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นผีหรือเปล่า
แม่
เป็นไปได้ลูก
หรือเราเจอแต่ไม่รู้ตัว
เราอาจพอตอนเจอเราสายตาสั้นเลยเรามองไม่เห็น
เราลองย้อนลอง
เรา
ลองย้อนกลับไปว่าเจอคนที่ไม่คุ้นเคยในกอง
เออ
เอ็กต้าเหรอ
ไม่ ไม่จริงหรอกค่ะ ใช่พี่ๆเขาแต่งเอฟเฟกต์กันหมดแหละ
อ่าคนนี้ไม่กระพริบตาอย่างนี้มีไหม
ใช่
ไม่มี
<laughs> แม่อ๋อกับไม่ไม่เคยไม่หลับเลยค่ะ หลับเพราะเหนื่อยค่ะ
เพราะอยากหลับอยู่แล้ว
<laughs> อยากหลับอยู่แล้ว
โอเคค่ะ insert
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่หยุดอีก
น้องฟรีนกล้องนี้จ้า
Welcome to Star Society.